สวัสดีเช้าวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตอนนี้ก็ 4:49 40 นะครับ 39 นะครับ เกือบ 40 นะครับ ตอนนี้เซ็ตก็ยังคงลบอยู่ 4.71 นะครับ อยู่ที่ 1,547.65 จุดนะครับ ซึ่ง แนวทางของเราก็คือดูเซ็ตดูภาพโดยรวม แล้วก็ไปดูตัวที่ มี indicator ที่อยู่ในตำแหน่งขาขึ้นนะครับ เราเล่นพวกนี้เราก็จะ อย่างน้อยก็ ไม่เสียหมายความลงทุน ในทิศทางที่มีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับ แม้จะเข้าช้าหน่อยนึง แต่ก็ยังมีความเสี่ยงในการลงทุนนั้นช้ากว่านะครับ โดยเราจะสแกนด้วย Stock Scanner นะครับ ดูที่ Stock ดูที่ Bullish ตัวล่างสุดนะ Bullish High Volume นะครับ Volume เข้าเยอะนะครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ดูที่ตัวแรกเลยก็เป็น AMC นะครับ ตัว AMC เนี่ยบวกขึ้นไปถึง 0.20 นะครับ ราคาอยู่ที่ 3.92 นะครับ แล้วก็ วันนี้ทำ New High ไปถึง 3.96 นะครับ แล้วก็ดูลักษณะของ Volume นี่ก็คือว่า Bid Offer เนี่ยน้อยๆอย่างนี้นะครับ มีแนวต้านที่ 4 บาทนะครับ อยู่ที่ล้านกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็กล่าวไว้ว่าให้ไม่ขึ้นไม่เกิน 4 บาทนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติด cash balance ติดอะไรไปนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยประมาณนี้นะครับ ให้สูงสุดไว้ที่ประมาณ 4 บาทนะครับ ดูการ bid กับ offer นะครับ ถ้าดูแนวโน้มนี้ก็น่าจะมาทางฝั่ง offer ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 3.89 นะ ก็ถือว่าแพงแล้วนะครับ ก็ถือว่าถ้าตอนนี้ถ้าเข้าก็ถือว่าแพง เนื่องจากว่าเข้า ราคาเกินขึ้นมาถึง 3.2.92 นะครับ และแนวโน้มก็จะมาที่ 3.98 ได้นะครับ อันนี้ก็จนกว่าตลาดจะรับรู้นะครับถึงราคาตรงนี้นะครับ เขาไม่ค่อยสแกนกันนะครับ ก็เลยทำให้การเข้าการออกกันแบบเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ AMC นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูไว้ล่วงหน้านะครับว่าเขามีแนวโน้มยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่า มี indicator นะครับ มี DA ลบนั้นกำลังหักหัวลงนะครับ ถ้าดูตรง ADX นะครับ แล้วก็มี RSI อยู่เกือบ 60 ก็ถือว่ากำลังขึ้นอย่างดีนะครับ แล้วก็แม้จะมี MACD อยู่ต่ำกว่า Signal ก็ตามนะครับ โดยที่มีตัวรองรับนั่นก็คือยืนยันอีกตัวก็คือเลยเส้น200วัน แล้วก็มี Parabolic รองรับทะลุเป็นวันแรกนะครับ ด้านล่างแล้วเปิด gap นะครับ ก็คือเปิด gap open เป็นสีเขียว ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเป็นวันถัดไปเนี่ยก็ต้องพุ่งขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับแล้วถ้าดูจากตัว ADX ก็น่าจะกลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งก็คือ DA ลบต่ำกว่าเพื่อนนะครับ ได้ไม่ยากเย็นนะครับ รวมถึง MACD นั้นก็ขึ้นไปที่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็ทำให้ราคานั้นพุ่งยาวขึ้นต่อไปนะครับ โดยถ้าดูจาก ราคาดั้งเดิมมันก็จะเห็นว่าถ้าเราลากเส้น trend line นะครับก็จะเห็นว่าเขาทะลุเส้น trend line เรียบร้อยครับก็น่าจะพุ่งขึ้นไปได้ประมาณสัก น่าจะประมาณ 4 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นการลองรอลงทุนนะครับว่าสมมติว่าวันนี้เราลองเข้าไปตรง 3.9 แล้วเราก็รอให้เขาพุ่งขึ้นไปในวันถัดไปนะครับอันนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะครับสำหรับการลงทุนในระยะสั้นนะเราก็ต้องติดตามบ่อยๆนะครับวิธีการลงทุนของเราก็คือว่าเราลงทุนในราคาต้นทุนเท่านี้นะครับแล้วพอเขาดีดตัวขึ้นไปถึงจุดที่เราพอใจนะครับกำไรที่เราได้มาเราก็ทำการ short ซะนะครับประเด็นก็เป็นประมาณนี้นะครับในการลงทุนเนื่องจากว่าทุกวันนี้ตลาดจะเห็นว่าตลาดเป็นสีแดงนะครับตลาดเซ็ตนะครับเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นวิธีการลงทุนก็จะเราต้องเลือกจากตัวที่มี indicator เป็นบวกเท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่ต้นทุนเข้าไปแล้วก็พอเขาพุ่งขึ้นไปถึงจุดที่พอดีซึ่งเราจะดูได้จากว่า indicator นั้นกลับตัวนะครับถ้าสมมติว่าไปเห็นไหมครับว่าเขาพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะเป็นอันนี้เป็น JCK Hospital นะครับก็เปิดกระโดดนะครับแล้วก็ยังพุ่งขึ้นต่อนะครับนั่นก็หมายความว่า indicator ทุกตัวนี้ support นะครับยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวันต่อไปนะครับสำหรับ JCKH นะครับก็ตอนนี้เป็นการกลับราคาเรียบร้อยนะครับมีเลยเส้น200วันแล้วก็มี parabolic รองรับมี volume เข้านะครับแม้ว่า MACD จะอยู่ต่ำกว่า Signal ก็ตามนะครับแล้วก็มี RSI อยู่สูงถึง70 กว่านะครับแต่ก็มี ADX นั้นหันหัวขึ้นนะครับเห็นว่าเขาตัดกันนะมี DA บวกกับ ADX ตัดกันเมื่อไหร่ราคาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ADX กับ DA บวกตัดกันนะครับราคาก็จะมีแท่งเทียนเขียวยาวอย่างนี้นะครับแล้วก็แต่ตัวนี้ก็คือว่าเขาเปิดกระโดดนะครับแล้วก็เขียวยาวนะครับสำหรับกลุ่ม Health ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าเนื่องจากว่ากลุ่ม Health นี่เขามาแรงนะในแต่ละตัวนั้นจะมาแรงทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสทำ new high อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับดู Bid Offer ก่อนนะตัวนี้เขาก็ตั้งรับที่ ลงที่ 0.63 นะครับในแนวต้านนะครับซึ่งตอนนี้ก็บวกไป 0.65 นะครับบวกไป 0.1 บาทนะครับแล้วก็ยังมี คำสั่ง buy อย่างเดียวนะครับซื้ออย่างเดียวนะครับดูราคาย้อนหลังก่อนนะครับเพื่อดูพฤติการของเขานะครับก็อยู่ประมาณขึ้นไปถึง70 กว่านะครับจาก 40 ก็คือ 40 สตางค์นะครับขึ้นไปถึง 50 65 นะครับก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นตอนนี้ก็ 3 เดือนนี่ก็คือบวกไป 17.02% เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับโดยมี 1 เดือนที่ผ่านมาลงไป 12% นะครับแต่ในอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นไปถึง 27% นะครับโดยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 1.64 ก็เข้าได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็จริงๆเมื่อสักครู่ก็ต้องเข้าตั้งแต่เมื่อสักครู่แล้วนะครับ เข้าแล้วก็รอให้เขามาทางด้านสักขั้น 2 ขั้นนี้ก็ถือว่าได้กำไรเลยนะครับสำหรับตัว JCKH นะครับ ซึ่งถ้าดูแนวโน้มของ indicator ก็เป็นทิศทางบวกนะครับ แน่นอนนะครับ ราคาก็ยืนยันด้วยการเปิดกระโดดนะครับ เปิดกระโดดก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ทำ new high นะครับ ถ้ายังไม่ทำ new high ก็คือก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปอีก 2-3 ครั้งนะครับก็อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็น่าจะมีโอกาสอีกครั้งที่ 3 ขึ้นไปนะครับ มีสีเขียวแท่งยาว 3 4 5 แล้วก็ขึ้นไปทะลุแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ตามวิธีการของ กราฟนะครับ เป็นแนวทางของกราฟนะครับ อีกตัวถัดไปนะครับก็เป็นตัว SAM นะครับ ตัว SAM นี่ก็ดูแนวโน้มกับ bid offer นะครับ ก็ถือว่าหนาแน่นนะครับด้าน offer นะครับก็คืออยู่ที่ 1.33 นะครับ คือถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็สามารถทะลุขึ้นไป ถึง 1.36 นะครับ ประเด็นก็คือว่า เขามีแนวโน้มที่จะไปทางฝั่ง offer อยู่ที่ 1.32 นะครับ ตอนนี้ซึ่งราคาอยู่ที่ 1.31 นะครับ แล้วก็บวกไป 0.10 สตางค์นะครับ โดยขึ้นไปสูงสุดที่ 1.35 นะครับ ก็คือว่า เขามีโอกาสเลยขึ้นไปถึง 1.35 เรียบร้อยแล้วเขาก็ถึงมีการย่อตัวกลับมานะครับ โดยจะเข้าได้หรือไม่ได้เราดูที่เฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 1.31 นะครับ ก็ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าได้ที่ 1.31 นะครับ แล้วก็ ดู ราคาที่ผ่านมานะครับ ก็ขึ้นไปถึง1ถึง4ถึง5นะครับ ถึง6นะครับ ถึง7นะครับ ก็คือ 1.75 นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปถึง 1.75 ได้นะครับ เพราะฉะนั้น แนวโน้มก็ต้องดูที่ indicator นะครับ มีแนวโน้มใดนะครับ ถ้าดูแล้วมีแนวโน้มขาขึ้นก็คงต้องเป็นการซื้อทิ้งไว้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า เขาเปิดกระโดดแล้วก็เป็นวันแรกที่พุ่งทะลุนะครับ ทะลุตัว parabolic นะครับ แล้วก็มี MACD นี่ใกล้อยู่ใกล้กับเส้น Signal นะครับ ส่วน RSI นั่นก็อยู่ใกล้ๆ 80 นะครับ แล้วก็มี ADX อยู่ต่ำกว่า DI บวก DI ลบนะครับ อยู่ต่ำกว่า DI บวก แล้วก็ DI ลบนะครับ ซึ่ง DI ลบอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็หมายความว่าเขากำลังจะกลับตัวของราคานะครับ พยายามที่จะดิ้นรนกลับตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เสี่ยงหน่อยนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้ามีต้นทุนบริเวณนี้ก็ถือว่ายังคงมีอนาคตที่ดีนะครับที่คือว่าเขาอาจจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราต้องดูว่าเขาเป็นธุรกิจอะไรนะครับ เป็นธุรกิจ steel นะครับ industry นะครับ เป็นสามชัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดจะเข้าในตอนนี้นะครับสำหรับ ธุรกิจนี้นะครับ ก็ถ้าเข้าไปเขาก็มีโอกาสที่จะไปที่ประมาณเมื่อสักครู่ที่เป็น 1.7 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปที่ 2 ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่าอยู่ที่ segment นี้นะครับว่าจะมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปด้วยหรือเปล่า ต้องไปดูว่า เขามีข่าวดีในการดำเนินงานเปรียบเทียบระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้นะครับว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรตามราคาของหุ้นตัวนี้หรือเปล่านะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัว HTECH นะครับ HTECH ถ้าดูอย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เป็นราคาที่น่าเหมาะสมที่จะดีดกลับตัวขึ้นไปนะครับ โดยเริ่มดีดตัวมาตั้งแต่มีโดจินะครับ ตัดสินใจอันนี้เป็นการตัดสินใจถูกต้องที่ดีดตัวขึ้นมานะครับ ก็เปลี่ยนปรับปรุงราคาขึ้นมาได้สูงนะครับ แล้วก็กลับมาย่อตัวถึงตรงนี้ก็จะเป็น แนวต้านอีกระดับหนึ่งนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปทำ new high ได้นะครับ ถ้าดูจาก indicator ปัจจุบันนะครับ ก็ support ให้สามารถทำ new high ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับเข้าไปที่ 7 บาทกว่าๆได้นะครับ โดยตอนนี้อยู่ที่ 6.65 นะครับ บวกไป 0.20% นะครับ แล้วก็มี bid กับ offer อยู่สูงสุดแค่หลักล้านนะครับล้านเดียวนะครับ อยู่ที่ 6.80 นะครับ ก็เป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 6.80 แต่ถ้าดูจากราคาเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 6.64 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าต่ำกว่าตรงนี้ก็สามารถเข้าได้นะครับ แล้วก็จะดีดตัวกลับขึ้นมาทะลุนะครับ ทะลุขึ้นไปถึง 7 บาทได้นะครับ พอถ้าดูจากราคาดั้งเดิมก็จะเห็นว่าเขามีแนวโน้มมีราคาเนี่ยอยู่ที่ 4 บาทกว่าขึ้นมาถึง 5 บาทขึ้นมาถึง 6 บาทนะครับ เป็นตามลำดับนะครับ ก็มีความสามารถในการทำธุรกิจได้ดีนะครับ โดย 3 เดือนก็บวกไป 77.20 ถือว่าสูงมากทีเดียวนะครับ 3 เดือนแล้วก็ 1 เดือนที่ 13% แล้วก็อาทิตย์นี้ก็อยู่ที่ 7.50% ลักษณะแนวโน้มก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำกำไรนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสในการกลับขึ้นไปที่ราคา New High ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นหุ้นที่อาจจะกลับตัวขึ้นไป New High ได้นะครับ แล้วก็มี indicator ที่ดีนะครับ เป็นแนวโน้ม Sideway Up นะครับ indicator ราคานะครับ parabolic รองรับ มี volume รองรับนะครับ เลยเส้น 200 วันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสขึ้นทำ New High ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็โดยที่จะขึ้นไปที่ประมาณ 7 บาทกว่าๆนะครับ อันนี้เราก็ให้ทำนายจาก indicator นะครับ การทำนายของเรา การคาดเดาของเราต้องดูจาก indicator นะครับ มีแนวโน้มขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้เราก็ถ้ามีแล้วก็สบายใจได้ แต่ถ้ายังไม่มีก็มีโอกาสเข้าที่ 6.3 นะครับ 6.5 นะครับ 6.65 นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้นไป 0.25 แล้วนะครับ แล้วก็ดูฝั่งนี้ก็ถ้าเทียบซ้ายกับขวานะครับ ก็มีโอกาสกลับมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็รอรับได้ที่ 6.60 ได้นะครับ เข้าที่ 6.60 ได้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปกลับมาอย่างนี้นะ จะโยนไปโยนมาอย่างนี้ แล้วก็ มีแนวโน้มว่าถ้าผ่านแนวต้าน 6.80 ได้ก็จะทะลุขึ้นไปนะครับ ถึง 6.90 ได้สบายๆนะครับ นี่ก็ เป็นแนวทางเป็นกลยุทธ์ของเรานะครับ เราจะต้องเล่นตัวที่มี indicator เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แม้ว่าราคาจะสูงนะครับ หรือว่าถ้าท่านที่ถือไว้แล้วก็ถือต่อไปนะครับ ก็มีความโชคดีที่ ได้ถือตัวที่มี indicator เป็นแนวขาขึ้นเป็น sideway up นะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้สำหรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ